อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วาสนามาอยู่ที่วัดปูสีศูนย์เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเหลือเวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงเนาะค่ะ พี่น้องเนาะปูเพิ่นให้ย่ำเนาะ
มันมันตัวเก่ากันบ่
เออ ท้ายสุดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
สุดท้ายท้ายสุดแล้ว
สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเนาะพี่น้อง
งวดที่ผ่านมา ลงมาก่อนใจฮ้อนเป็นตัวใดมาเบิ่งเบิ่ง
เอาค่ะมาฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาเบิ่งให้เพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เอาเบิ่งพอสักบานนี่เพิ่นได้ตัวใดมา
เร็วๆมันมือเลขเวลาเลขที่ออกแล้วจับ
เอาแคนๆนี่
ตัว
แล้วเนี่ย
ใกล้เวลาแล้ว
แท้
โอ้ยยังโอ้ยยังเยอะแยะ
เนาะค่ะเนาะ
โอ้เวลามันเหลือหน่อยเด้
โอ้ย FC เพิ่นหา
เวลาเหลือหน่อยสิหมดแล้ว
เขาสรุปแล้วเป็นตัวใด
นี่นี่นี่ หกสี่
เป็นหกสี่
บอสสามตัวเด้
เอานั่นดิศูนย์สี่ห้า
โอ้มาถึงภาษานางสูง
แปดเจ็ด เก้าอันนี้เลขไหนี่ไหตัวนี้เลขไหนี่
เลขให้สามตัวเทิง
เรียกให้สามตัวซึ่ง
ทุ่มนั่นทุ่มนั่นเลขกัน
เลขเขาโทรมาเห็นไหม
บักย่อนั่นนั่นละเก้า
อ้าว อันอันนี้เลขไหนี่
เลขไหนี่
ค่ะ
ไหโบราณ
ไหตัวเดียวเลขไหนี่
โอ้เรียกให้ตัวเดียว
อันนี้ไหตัวเดียว
แม่นอันนี้มาตั้งแต่
อันนี้เลขอันนี้เขา
เกาหลีซิดหลีพุ่น
ครับ
หกสี่หนีมาแต่ใส่บัดนี้
หก
มาแต่
นั่น
สี่เด้
น้ำกันนี่ครับตัวนี้
ละนั่นละ
เขา
ที่ที่เขาเออกมาคุงวดนี่ละ
โอ้เลขที่มาจาก
โอ
นี่
้ถือ
เกาหลี
นี่นี่
เลยแม่เนาะหกสี่
ที่เขาเออกมานี่
หกสี่ครับผม
อันนี้เลขเกาหลีเนาะค่ะเนาะ
เลขมาจากเกาหลีสิบ
ตัวนี้
โอ้เลขเกาหลีบอกหกสี่น่ะ
หลี แมน
ผู้เขียนไม่นะ
แมนเอาใบอนามัยเนี่ยพอแพ้
เอาใบละไม่นะนะ
เอาเอาไปไหมมา
มาสิลอกกันให้
FC เพิ่นนี่แม่
มามาลอกลอกมา
นี่นี่
ปาดเด็กไหมาล่าสุด
มาพี่มาพี่
อันนี้บ่
นั่นนั่น
สามชั่วโมงสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาฟังกันเนาะค่ะ
ครับเลขไหมาล่าสุดเอาไปเวลาเดี๋ยวพ่อให้เพื่อนที่ครับผม
สีชมพูนี่ อ๋อเขาก็มาบ่คือกันวะ
พ่อพ่อ
เวลาเดี๋ยวพออยู่ก็จะหาจับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้อง
พ่อยังเหลือเยอะแยะเนาะไปกลับไปพุ่นก็ซื้อได้ ซื้อได้
ซื้อได้ซื้อได้
กลับไปบ้านไปท่าน
ปู
แต่ว่าจะ
มอแม่มาหา FC เพิ่นมาได้เลขเด็ดว่ามันยังคือจะบอก
คอยไป
FC เนาะ
ครับผม
อย่าเข้าว่า
เนาะ
ก็จะบ่บอก
ที่สิบ่ได้
แม่นคือสิพักกันถือบัตรใส่อีคือบ่บอกกันนะ
เช่นเนาะ ครับผม
เนาะ
ครับ
อันนี้เลขเลขที่เขาถือกุ้งวัดนี่
เอามาเบิ่งในมันละพอมัน
เอาพี่เอา
แปดเจ็ดเก้า
เอาไปไว้ทั้งหลังมันจะรู้
มาพี่ เอาเอาเออ
แปดว่าต้องออกมา มันมันอังมัน
มันอัง
โอ้ยโอ้ย
อัง
อัน
อืม
มันเขียนทับเลขผมบาดนี่
อันเพิ่นสิไล่ตา
แปด
เขียนเลขทับเลขผมเลยโอ้ชื่อได้
แปดเจ็ดเก้าอันนี้ที่เขา
ครับ
บ่เนาะบาด
ถือกุ้งวัดนี่
ค่ะ
ถือกูงวดตะปูเนาะ
นี่กับหก
หกสี่
สี่
โอ้ยเลขหยังเนาะบาดนี้
อืม
อันนี้เรียกเขาถือกุ้งวัด
ก็ดีเนาะ
เรียกหกสี่ถือกู
โอ้ยหกสี่
อันนี้ไฮโบราณ
อ่ะเขียนเลยไฮโบราณไฮ
เป็นโบราณ
ไหน
ไฮโบ
โอเค
มันไหโลแล้วไหโบราณ
ไฮโบราณ
ผมออกมันออกจากก้อนผมนั่น
อันนี้ไฮโบราณ
ศูนย์สี่ห้า
สิซื้ออันหกตัวนั่นมันสิใส่โลตัวละเก้าบาท
สี่ห้าติ
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
โบราณที่เขาเอาขึ้นจากกันนี่แหละ
จากดิน
จากดินมากก็ได้
จากดินยกข้างวัดนี่แหละ
จากกิ่งขาง
ครับผม
เพราะว่าน้ำน้ำมันหลอดกำแพงลงไปมันก็เลยไปเสาะหินโบราณ
วัดเนาะค่ะ
ครับผม
มันนี่ขึ้น
โอ้ซอเห็นบ่เราได้พอไห
มันเขากะเลขปูกุดไหไหเฮาเลย
ให้โบราณ
อืมสี่ห้า
สี่ห้าเด็กหน่อยจับ จับไอ้ดัน
อันนี้คือไหโบราณ
เซียมซี่ เล็กหน่อยพัดถ้าได้สื่ออยู่ตัวเลขตัว
เอา
เอา
อืม
นี้เลขตัวนี้กันละเด้
ครับผมโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายอีหลีเนาะ
อืมอืมโยนใส่จัก
สามชั่วโมงชุดท้ายค่ะเอา
สุดท้ายจริง
ครับเวลา
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
แปดเจ็ด
สามชั่วโมง
พี่เหล็กปูอยู่ดิ
เก้า หกสี่
ปูมันจะให้ตัวใดเมื่อกี้นี่เพิ่นมาจะให้เม็ดเนียนเม็ดเดียวปูสี่ศูนย์
อืม
ไฮโบราณเนาะค่ะศูนย์
ๆอันนี้ของเขาอันมานี่
ของเขา
ค่ะ ของเขา
ศูนย์สี่หาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มันบ่เข้ากัน แต่ว่าเฮานี่วิ่งแปดซื่อๆ
เอา
ค่ะ
แปดเฉพาะหลักสิบหน่วย
วิ่งแปดซื่อๆเนาะค่ะ
ครับผม
งวดที่สามสิบสี่แปดมาตัวเดียว
มั่นใจแล้ว
มัน
ภาษามาหกตัวเดียว ใส่หกแปดแปดหกซื้อหลาย
แปดหก
อืม
ได้หลายซื้อสิบสองบาทได้เป็นพัน
ครับ
ทุ่มสุดตัวแล้วละยี่สิบสี่
อ่ะครับท่านผู้ชมที่แคปหน้า
เย้ย
ทุ่มสุดโต
จอไว้พี่น้องชม
สรุปที่เลี้ยงสิเป็น
อืม
อ้าวปู
นั่น
นี่เนาะค่ะเนาะ
สี่ศูนย์เนาะครับเนาะ
ของจริงของจริง
แปดหก
เขียนเขียนซื้อปูนเนี่ยปู
อันนี้เป็นของของปูหน่อยเนาะ
เขียนซื้อปูนเนี่ยปูสี่ศูนย์ข้างบนนะไหมค่ะต้องมีสัญลักษณ์ดิ
นี่คือตัวเดียวตัดเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะโค้ง
ลูกโค้ง
เออ
เดี๋ยวได้สิเขียนให้ดี
สุดท้ายเนาะค่ะสามชั่วโมงสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง
เนาะ
ๆเขียนให้ดี
เอา
บันห้าน
คือเสียงไปตาไห้เด้อจ้ะ
ไปกับไห้ต่อห้องเนี่ยป้านมือแรงนี่ล่ะแปดหกออกมานี่
เอาสายฟ้าข่อยก็ฮ้อน
อืม
เสียงก็ยังอ่อยอิงไปตาไห้ไปตาหอนน้ำ
ข่อยมาตำ เอาแต่ว่าข่อยมานั่งถาเลขนี่ป้าด
มานั่งหาเรียนแต่เสาเนาะ
ตั้งแต่เช้าวันที่สายฟ้าเขากับบ้านละกินได้อย่างนี้
ๆสี่ศูนย์
อ๋อ
นี่
ไปตำซะแม่บอกหุ้งหอย
บอกไปแต่ ล่มเป็นแรงไปเนอกบ้านนี้
อันนี้บน
บอกหอยก็มี
ค่ะ
อันนี้ของปูสี่ศูนย์นะครับเนาะ
นี่บน โอ้
โอ
เอาแต่ซ้ำนั่น
้ยสามแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอา ปาดสามโตคนลุกเลย
สามแปดหก
อ่าอันนี้
สาม
เลขเดือน
ล่าง
แปดหก
สกาว เขาก็เลขปูเลยงวดนี้เอาล่าง
ล่าง
เอาจันเจาะหกสี่ว่ะปัว
ปูเน้นให้ได้เป็นน้องชม
เน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะ
สองอ้
สองหก
สองหกอ้
าว
โอ
าวโอ้เลขเลข
้
นี่
สวยสวย
จึง
นี่
ค่ะพี่น้อง
เนียน
ครับผม
จักสวย
โค้ง
หาซื้อได้บนนอกพี่น้องที่
จักสวย
โค้งสุดท้ายนั่นที่สุดท้าย
ครับผม สองหก
หามันท่านเนาะ
ครับผม
สองหกได้บ่นอที่
ซึ่งก็ตรงกับป้ายเลขที่เบียนรถแอดพอดีนะพี่น้องสองหกหกสอง
ตัวไหน
สองหกหกสอง
ตรงก็เลขพันเข้ามากระซิบทางหูสามแปดหก
ครับผม
เลขปูเพิ่นก็แปดหกนี่แล้วป้าดจัดหนักรวยๆทำตัวแตกเด้อ
เอาครับผมนี่ครับผม
เอามา
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับผมเนาะ
เอา
มันจะพันดูนั่นอีกเท่า
อ้าวนั่น
เอา
ยังเนอกบันนี้เนาะ
ทุ่มสุดโตไปยี่สิบ
โอ้
ทุ่มซุปโตเงิน
สี่บาท
ยี่สิบสี่
สายฟ้าเอาแม่สายฟ้าให้แม่
บ่สิใส่อีกจักสิบสองบาท
พอสัก
พอสักขอเงิน
มันจังสิได้
พอสักมากบอ
พันเอาแม่
เออนั่นของ
พอสักจัดไว้นี่
นั่นจัดแม่
่ายๆสิมันยังแม่
เอาละครับท่านผู้ชม
มาโจคำเรียน
เอาเมนมีบ่ล่ะสายฟ้า
และแฟนมากในคดีนี้พี่น้องเนาะ
โอ้ยตัวหำบ่
โจคำเรียน
เลขของปู
มัน
ใส่โอ้ยสายฟ้าเอ้ยมันต้องกดเซ็นเซอร์ดิ
สี่ศูนย์นะครับ คือแบบด่วนๆนะพี่น้องชม
ด่วนด่วน
ฟันไห้หางเดียวไม่เดียว
ใจกระจัดเนาะครับเนาะ
ปูที่ศูนย์แต่เลขที่
ช่วงสุดท้ายแล้วมีเวลาอยู่สามชั่วโมง
ซึ่งมันตรงกัน
เอาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องเนาะ
นะครับผม
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
เดี๋ยวให้ที่คนแคปหน้าจอไว้
สามชั่วโมงนาทีทองนะคะใครหาซื้อได้
นะครับผม นาทีระทึกใจนาทีที่เป็นเงินเป็นทองนะผู้ชมเนาะ
นาน เป็นเงินเป็นทองเลยค่ะ
โค้งสุดท้ายจริงๆครับผม
เอาขออนุญาตเด้อทั้งสิไปสั่งจะได้เอฟซีคนสิปวดหัว คนหลักกระหลอบเด้อค่ะเด้ออ้าวแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ ผมโค้งสุดท้าย
เนาะหมุน
เอา สำหรับคลิปนี้
ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผม
สี่โมงแรงลำลำเรื่อยๆถึงหวยทุกท่านทุกคน
ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านโชคดีครับเงิน
สวัสดีค่ะ
เอาเบอร์เครื่องหัวกันเลยพี่น้อง
ไหลกองทองไหลมาเต็มกระเป๋าอาญะคือเก่าครับผม
เอาค่ะ
อ๋อไปให้เพิ่นให้เพิ่นอื่นได้อ๋อนี่
เอาเอา หมุนไปหมุนมา
เอาให้ซี่แคปหน้าจอไว้
อ๋อ
เอาครับผม
มันมันนั่นที่ถึกลัก
เอาค่ะหาม่วงแรกมาตามกันเนาะค่ะ พี่น้องว่าในเดือนสกาวหรือ
ส่วนด้านซ้ายสุดเป็นของปู 40นะพี่น้องชม
สายฟ้าหรือวาสนาจะเข้าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะเอา
ส่วนตรงกลางนี่เป็นเลขไหโบราณและก็เลข
คลิปนี้ก็ขอโตวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนานำโชคนำเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
อ่า มาจากดีวีนะพี่น้องชม ส่วน